เออแก้ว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  สุดยอดสุดยอด โอ้ก็หอนดีว่ะ มันเมื่อยได้นี่ มันเมื่อย เออแต่คนก็เมื่อยรถก็เมื่อยกัน ไปใช้กันนี่ โอ้ยเป็นไดพี่น้อง ตัวแรงตัวแรง พ่อตัวแรงอีกแล้วครับผม เออ กักตีนผี อ่ะหลังจากที่ แขนข้างขวาลูดไปนะครับผม มาชมความแรงมาเนี่ย โอ้ เสียงไหม ว่ามันรถใหญ่อายไปแล้วนี่ เน็ก อ่ะตั้งหางมาได้ว่าเป็นหยังว่าแต่มันแล้ว เนี่ยด้ามมีดง้อละบาดนี่ เออ ด้ามมีดง้อแล้วมันจะถอดออกอยู่บ่ละบาดนี่ ด้ามมีดง้อแล้วมันจะถอดออกอยู่นะ <laughs> โอ้ด้ามมีดไปทูกับอันครับกับขี้ดินนะครับง้อแล้วนี่ถอดออกวะล่ะ โอ้ แรงเป็นแรงเลย นั่ง กัก กลับมาทางนี้ โอ้แรงเป็นแรงครับ สมกับตัวแรงอีหลี โอ้แน่นอนอีหลี อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายอยู่ถนน โอ้มาแล้ว อืม คือถอยละไป มันเศษบ่ เสียงสนั่นเลย สุดยอด อาจจะไถไม่ได้ดีนะครับผมเพราะว่า แขนข้างขวามันหลุดแล้ว มันได้ขันเข่าสุด อ่ะตามสภาพนะครับผม แต่เรื่องลั่นนี่ต้องยกให้ เอากลับลำแล้วไปยังไหนมั่งไหนบัด อ่า M หกศูนย์สี่ศูนย์ S U สุดยอดจริงๆนะครับ อืม ยังไงบ้านกลับลามาบ่ โอ้แห้งอีหลีครับ <laughs> คันนี่ มันเป็นรถได้คน โอ้ก็ไถได้ตรงเนี่ย ที่ไถตรงขนาด เออ ปืนขึ้นมา ทอเด้อทอเด้อ <laughs> ถึกทอก็จะดิ เรียบร้อย โอ้หอบพร้อมบ่ดิ เสียงหอบพร้อมบ่
ไม่ต้องมีกล้วยว่าเป็นว่ะ มีกล้วยเป็นปลาสุก
โกแขกดิเฮ็ดให้ โอ้หอบพร้อม มันแม่นน้ำมันมันสิเบิดบ่
โอ้ย
<laughs>
ปั๊ม แกงปั๊มใหม่ดิ
นะ
เฮ็ดปั๊มใหม่
แน่ฟังเสียงว่าเป็นน้ำมันเบิดได้นี่มันน้ำมันเบิดมั้ง ฮะ เต็มถัง
เสียหน้าพี่ไม่ยอมนะ
เอ อเสียน้ำมันไม่ว่าเสียหน้าพี่ไม่ยอมถมห้อยกลางไว้เนี่ยนี่ ไถไถอีกห้อยหนึ่ง อ่ะเดี๋ยว ให้เสียกักถมห้อยกลางไว้ยังหน่อย เออแก้ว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  สุดยอดสุดยอด โอ้ก็หอนดีว่ะ มันเมื่อยได้นี่ มันเมื่อย เออแต่คนกับเมื่อยรถกับเมื่อยกัน ไปใช้กันนี่ โอ้ไปอาดลานแล้วเรียบร้อยครับผม ดีโอมาทำอะไร ฮะ มานี่มานี่ มานี่มา เดี๋ยว